หลักในการแย่งบอลง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยคือ มองทิศทางที่บอลจะมา เมื่อบอลเดินทาง มาหาคู่ต่อสู้ เราต้องวิ่งเข้าไปหาด้วยความเร็ว ถ้าเขาหันหลังให้ พยายามเข้าบอล อย่าให้เขาพลิกบอลเข้ามาหาประตูเราได้ ข้อที่สอง ถ้าเราแย่งได้ให้แย่ง เบียดได้เบียด บังได้บัง แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าฟาวล์ ทำลายจังหวะเขา สาม ถ้าแย่งไม่ได้ แย่บอลออกไม่ได้ แล้วเขาพลิกบอลมาได้แล้ว อย่าเข้าพรวด ให้เข้าไป delay delay คือทำให้เขาช้าลง บีบเขาออกไปทางขาที่ไม่ถนัด หรือบีบเขาออกไปทางแคบ อันนี้แล้วแต่ผู้เล่นคนนั้นจะชอบแบบไหนนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือสรีระของเราคือหนึ่งต้องมีเท้านำเท้าตามเพื่อการออกตัวเพื่อการแหย่บอล สอง ย่อเข่าเพื่อให้สมดุลของร่างกายอยู่ต่ำ แล้วก็เมื่อคู่ต่อสู้เปลี่ยนทิศทาง เราก็สามารถโยกตัวเปลี่ยนทิศทางตามไปได้ทัน ถ้าเรามีเท้านำเท้าตามที่ดี คู่ต่อสู้พลิกกลับหลัง เราก็เข้าไปดีเลย์ได้อีก ถ้ายังไม่ได้ก็บีบให้เขาคืนหลัง มอง เมื่อบอลเดินทางมาถึง พยายามอย่าให้เขาพลิกบอล วิ่งเข้าไปด้วยความเร็วตามภาพ ย่อเข่ากลางแขน มีเท้านำเท้าตามแล้วทุกอย่างครบหมดแล้ว เมื่อเขาพลิกบอล เราบีบเข้าไปในทางแคบที่เราดักไว้ เราเข้าแย่งชิง แย่งชิงไม่ได้ สกัดออก เมื่อแย่งได้ เราจะเป็นทีมที่จากรับกลายเป็นรุกได้ทันทีครับ